สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับสงค์ ชำนาญอีกแล้วครับผม มื้อนี้มาไขข้อสงสัยของท่านผู้ชมเนาะ บางคนเนาะ ปลูกบักแตงโมใหม่ๆ อย่างเช่น เกษตรกรบางท่านเนาะ เพิ่งหัดปลูกบักแตงโม แล้วก็บ่ฮู้ว่าสิเอาลูกไว้ข้อที่เท่าใดเนาะ ดี ต้องเด็ดยอดบ่แบบนี้นะ เถาหนึ่งเอาไว้จักลูก บางคนบ่เข้าใจเนาะ บ่เคยปลูกครับ คอมเมนต์มาถามผมนะ ครับ คลิปนี้ครับ ผมสิมาอธิบายให้ฟังครับ มาไขข้อสงสัยให้พี่น้องผู้ที่สนใจในการปลูกบักแตงโมเนาะ จะได้หายสงสัยสักทีครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าผมมีวิธีการคัดลูกบักแตงโมแบบไหน เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม บักแตงโมสองลูกนี้พี่น้องนี่ ครับ ลูกนี้เนาะ ลักษณะบ่งามพี่น้องนี่ เป็นลักษณะที่ว่าลูกเบี้ยวเบี้ยว บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเนาะ ขวัญก็บ่ใหญ่ครับผม ลูกตัวนี้นี่ ออกที่ข้อที่ 13 พี่น้อง นี่ ข้อที่ 12 13 ครับ ลักษณะบ่งาม แบบนี้คือลักษณะบ่งามครับ ออกข้อที่ 13 เนาะ บัดนี้ผมสิให้เบิ่งลูกบักแตงโมอีกลูกหนึ่งครับนี่ อยู่ใกล้กันครับนี่ อยู่ใกล้กันครับ นี่ ลูกนี้ครับ ลูกนี้ลักษณะงามพี่น้องนี่ ลักษณะของเขางามแฮงครับ บ่มีรอยบิดเบี้ยว กลมเรียวครับ งามครับ ลูกนี้เนาะ ลูกนี้บิดเบี้ยวพี่น้องนี่ ลูกนี้ออกที่ข้อที่ พี่น้อง ผมสินับให้เบิ่ง หนึ่ง สอง สามครับ ออกข้อที่ 3 พี่น้อง นี่ ลูกตัวนี้นี่ออกข้อที่ 3 แต่ลูกตัวนี้ออกข้อที่ 13 พี่น้อง นี่ แต่บ่งามครับ พี่น้อง บ่งาม บัดนี้ ถามว่า เจ้าสิเอาลูกนี้ เจ้าสิเด็ดลูกนี้ถิ่มหรือสิเอาลูกนี้เก็บไว้นะ เสียลูก เฮาต้องเอาลูกนี้ถิ่มพี่น้อง เพราะว่ามันบ่งามนะ บัดนี้ลูกนี้ออกข้อที่ 3 เนาะ ข้อที่ 3 ลักษณะเขางามเนาะ บัดนี้ เถานี่เนาะ เถาที่เขาออกนี่ มันมีอยู่ลูกเดียวพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับ มาฮอดนี่มันก็สุดแล้วครับ มันมีลูกเดียวไหมพี่น้อง บัดนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะออกข้อที่ 3 เนาะ แต่ว่าลักษณะของเขาดี งาม เฮาก็เก็บไว้เลยครับพี่น้อง นี่ เก็บลูกนี้ไว้เลยครับ เพราะว่าจังไหนก็ใหญ่ครับลูกนี่ ลักษณะเขางามนะ แม่นมันสิออกอยู่ข้อที่ 3 กะซ่างพี่น้อง ลูกก็ใหญ่งาม หวานคือเก่าครับ เนื้อแน่นคือเก่า นี่ นี่พี่น้อง อีกกรณีหนึ่งครับนี่ นี่ลักษณะที่มันเขาบ่งามครับพี่น้อง ผมจะให้เบิ่งละ นี่ ลูกนี่ออกที่ข้อที่ 9 ครับ ข้อที่ 9 นะครับ นี่ครับ ลักษณะของเขาบ่งามแบบนี้ครับเนาะ อีกลูกหนึ่งออกข้อที่ 16 ครับนี่ นี่ ลูกนี่ครับ ออกข้อที่ 6 ครับ นี่ เห็นบ่ ลักษณะเขางามแบบนี้ครับผม งามครับ เฮาก็เด็ดข้อนี่ ลูกนี่ถิ่มพี่น้องนี่ เด็ดลูกนี่ถิ่มครับ เพราะว่ามันบ่งามเนาะ นี่ มันบิดเบี้ยวแล้วมันก็แตกนำพี่น้องเห็นบ่ เฮาก็เด็ดถิ่มนะครับ เฮาก็เอาลูกนี่ไว้ครับนี่ คือเฮาต้องเน้นที่ลักษณะของเขางามพี่น้อง ลักษณะงามครับ มานี่เถาเดียวกันเนาะ เอ้ย บ่แม่นเถาเดียวกันหรอก ต้นเดียวกัน แต่ว่าคนละเถาพี่น้อง นี่ มาอีกเถาหนึ่งครับนี่ นี่ครับ เขาก็ออกข้อที่ประมาณข้อที่ 11 ครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ ลักษณะของเขางามครับ แบบนี้ครับ สวยงาม แบบนี้นี่บักแตงโมใหญ่แน่นอนพี่น้อง ลูกใหญ่ครับ บ่ต่ำกว่า 3-4 โลครับ มานี่มันก็มีลูกปลายๆ ออกมาอีกเห็นบ่ ปลายๆ ออกมาอีก นี่ เฮาก็บ่ต้องเอาไว้นะ เฮาก็เอาลูกนี้ไว้ลูกเดียวเลย นี่ครับ ส่วนลูกนี้ก็ ลูกนี้แม่นเฮาปล่อยไว้มันก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นลูกปลายเครือนะ มันบ่ใหญ่หรอกครับนี่ ตอนนี้ผมก็เด็ดยอดออกแล้ว เด็ดยอด บ่ให้เขาไปต่อแล้ว นี่แหละครับวิธีการคัดลูกบักแตงโมเนาะ เบิ่งครับ มันต้นเดียวกันเด้พี่น้องนี่ ต้นเดียวกันกับลูกเมื่อกี้นะครับนี่ นี่ มาเบิ่งลูกนี่พี่น้องมานี่ ลูกนี่ครับ มันเป็นเครือแขนงนะ ออกมาอีกเครือหนึ่งครับนี่ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ก็ออกข้อที่ 3 พี่น้องนี่ ออกข้อที่ 3 ครับ นี่ลูกนี่ได้นี่ ลูกนี่ออกข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 แล้วก็มีอยู่ลูกเดียวเถานี่เนาะ เพราะว่าต้นหนึ่งมันออกไปสามสี่เครือพี่น้อง สามสี่เถานะ นี่เห็นบ่ นี่ต้นเดียวเลยครับนี่ ออกมานี่ นี่ <coughs> นี่ลูกหนึ่ง แล้วก็มาตัวนี้ครับนี่ นี่คือลูกที่ 2 ครับ เถานี่เลยลูกที่ 2 ครับ แต่ว่าลักษณะเขาบ่งามพี่น้อง ลักษณะบ่งามครับ นี่ <coughs> แต่ว่าลูกนี่งามครับ เขาออกข้อที่ 3 เลย แต่ว่างามครับพี่น้อง เห็นบ่ ลักษณะเขางามครับ คันกรณีแบบนี้ เฮาก็เก็บลูกนี้ไว้พี่น้องนี่ คันพี่น้องอยากได้ลูกใหญ่ ลูกเดียว พี่น้องเก็บลูกนี้ไว้นะ ครับ ลูกที่ออกข้อที่ 3 นี่แหละครับ เพราะว่าลักษณะเขาดีนะ งาม แต่ว่าเถาที่อีกเถาหนึ่งเนาะ แต่ว่าอีกเถาหนึ่ง ของเขานั้นออกข้อที่ 13 พี่น้อง แต่ว่าลักษณะบ่งามแหม แบบนี้แหม ตัวนี้บ่งาม เฮาเด็ดถิ่มเลยก็ได้พี่น้องนี่ หรือสิเอาไว้ก็ได้ แต่ว่ามันบ่ใหญ่ดอก นี่ ลูกจั่งซี้เนาะ คันพี่น้องเสียดายก็เก็บไว้ แต่คันอยากให้ได้ อยากให้ลูกข้อที่ 3 ตัวนี้ใหญ่เนาะ เฮาต้องเด็ดข้อลูกนี้ออกครับนี่ เด็ดลูกนี้ถิ่มเลยครับ เพราะว่ามันบ่ต้องมาให้มันมาเลี้ยงลูกนี้นะ เพราะว่าลักษณะเขาบ่งามเนาะ เฮาก็เด็ดถิ่มเลยครับ นี่ ตัวนี้นะครับ เด็ดออกเลยครับนี่ เพราะว่ามันบ่งามครับ มันบิดเบี้ยว มันจั่งใดเขาก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องนี่ เฮาก็สิให้เขาเลี้ยงลูกนี่ลูกเดียวพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้องนี่ ผมสิให้เบิ่งว่าต้นนี้มันออก มันมีจักเครือเนาะ นี่ เขามีอยู่สามเถาครับนี่ สามเถาเนาะ บัดนี้ลูกนี่เนาะ ลูกนี่นี่เขาออกข้อที่ 3 พี่เคลื่อนพี่น้องนี่ ข้อที่ 3 ครับนี่ พี่น้องเบิ่งว่ามันงามบ่ครับพี่น้องนี่ เบิ่งติล่ะ ลักษณะของเขางามเนาะ ข้อที่ 3 ออกข้อที่ 3 ครับ บัดนี้เถานี่ มันมีอยู่ลูกเดียวพี่น้องนี่ มีลูกเดียวครับ เฮาก็ต้องเอาไว้เลยพี่น้อง เพราะว่าลักษณะเขาก็ดีนำนะ ลักษณะงาม แล้วก็มีลูกเดียว เฮาก็เก็บไว้เลยครับ บ่ต้องมาเด็ดถิ่มเลยพี่น้อง เก็บไว้ครับ มันสิออกข้อที่เท่าไหร่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แต่สำคัญคือ ลูกแตงโมจะต้องมีลักษณะที่งามพี่น้อง บ่บิดเบี้ยวนะ เบิ่งเถานี่พี่น้อง ต้นนี้ออกมาทั้งหมด ผมสินับให้เบิ่งนะ หนึ่ง สอง สาม มีอยู่สามเถาพี่น้อง ต้นนี้สามเถาเนาะ พี่น้อง เบิ่งเถาหลักเด้อพี่น้อง นี่เถาหลักครับนี่ เถาหลัก มานี่ครับ มานี่ครับ แล้วก็มาออกลูกอยู่นี่ลูกหนึ่งครับ ลูกใหญ่พี่น้องนี่ ลูกนี่ ลูกนี่ประมาณ 2 โลแล้วครับนี่ 2 โลครับ ผมสินับเบิ่งว่าเขาออกข้อที่เท่าไหร่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ออกข้อที่ 11 พี่น้อง ลูกนี่นะ ออกข้อที่ 11 ลูกใหญ่ประมาณ 2 โลแล้วครับ มานี่ผมสิให้ไปเบิ่งอีกเถาหนึ่งที่ว่ามันติดกันนั่นแหละ ต้นเดียวกันแหละพี่น้อง ต้นเดียวกับเมื่อกี้เนาะ นี่ เขาแยกออกมาทางนี้ครับนี่ ตัวนี้เขาแยกออกมาทางนี้เนาะ แยกออกมาครับนี่ แยกออกมา แยกออกมาแล้วมั่ม แล้วเขามาติดอีกลูกหนึ่งไหมพี่น้องนี่ ลูกหนึ่งนี่ ลูกนี่ประมาณโลหนึ่งครับนี่ ลูกนี่สิน้อยกว่าโตเมื่อกี้นี่ เขาออกอยู่ที่ข้อที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ออกที่ข้อที่ 7 พี่น้องนี่ ข้อที่ 7 ครับ <coughs> ลักษณะของเขางามไหม นี่ เขา กรณีแบบนี้คือ ลักษณะของเขางาม เขาก็เก็บไว้เลยครับ ก็คือเขาก็จะได้ ต้นนี้เขาก็จะได้สองลูกพี่น้อง ลูกหนึ่งนั่น 2 โล ลูกนี่โลหนึ่ง ส่วนเขาสิสุกนั่นก็สิได้อยู่ 2-3 โลครับ อย่างเช่นลูกนั่นก็สิบ่ต่ำกว่า 3 โลพี่น้อง ตัวนี้ก็สิอยู่ 2 โลครับ เครือหนึ่งนะ ไอ้ต้นหนึ่งมันออกแยก ต้นหนึ่งเขาได้สองลูกเนาะ แยกออกมา ตอนนี้เขาก็สุดแล้วครับนี่ เขาก็บ่ติดแล้วครับ บ่มีลูกต่อไปแล้ว ทั้งหมดนี่ก็คือหลักการครับ วิธีการในการคัดเลือกบักแตงโมของผมครับ ผมสิเน้นที่รูปลักษณะของบักแตงโมที่สวยงามพี่น้อง ลูกใดที่มันบิดเบี้ยว ขวดน้อยๆ บิดเบี้ยวแล้วก็เฮาเด็ดถิ่มเลยพี่น้อง บ่ต้องเอาไว้ แม้นว่าเขาสิออกอยู่ข้อที่ 11 หรือ 10 12 13 ก็ซ่างนะ แต่ว่าลักษณะของเขาบ่งาม ส่วนลูกข้อที่ 3 นั่น ลักษณะเขางามเนาะ เขางาม แล้วก็ใหญ่งาม เขาก็เก็บไว้เลย บ่เป็นหยัง กินแซ่บคือกัน ผมเคยเอาไว้ล่ะ กินแซ่บ เนื้อแน่น ท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณ FC ที่เขามากดไลค์กดแชร์ เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ เอา เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ